มามาผมไม่เคยเห็นคู่หนึ่งคู่นี้ผมอยากดูมาก รู้จักเสียงเฮแล้วนะรู้นะว่าทีมไทย ไงนะ ตัวตึงภูเก็ตมาเจอตัวตึง Mister Fight อ่ะ ห้าน้องให้ห้าพัน อ้าวมีให้น้องหอยเนี่ย คนละสองพันห้า โอเคโอเคคนละสองพันห้า มึงจะล้มมวยว่าเงินสองพันห้าเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Fight on Tour ขอบคุณที่โรงแรมบียอนป่าตองครับ ฝั่งละห้าพัน ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้หมื่นนึงเลยนะ กูบอกไม่ได้แย่เลยกู เฮ้ยมึงล้มมวยมึงได้ห้าพันนะเว้ยถ้ามึงร่วงเดี๋ยวคุยกันนี้เดี๋ยวพิจารณาก่อนนะ โอเคครับสวัสดีครับไปกับคุณ ขอบคุณที่โรงแรมบียอนป่าตองนะครับผมซ้ายมือครับชื่ออะไรครับ สิงห์อ่วมครับ สิงห์อ่วมมาจากไหนบอกหน่อย Mister Fight ครับผม Mister Fight เขาเสียงหน่อยสิ อันนี้อ่ะขออนุญาตพี่ด้วยครับ พี่วันเด็กภูเก็ตใช่ไหม ไม่ขอพี่วันหน่อยอ่ะ โอ้โหดูจากเสียงเชียร์นะอ้วกนะ ออกยากไม่น่ากูบอกเลยอ่ะกติกาสากลสามนาทีครับผมชนรวมครับ มือครับมือครับ สัญญาณหน่อยนะอ่ะสัญญาณมา โอ้ยมีด้วยมาเชียร์ด้วย โอ้โหมีเรื่องมาเชียร์ด้วยเนี่ย บอกเลยออกยากนะผมเนี่ย อ่ะพร้อมนะครับพร้อมนะครับ ชก
นี่ก็เป็นมวยที่มีฝีมือทั้งคู่เลยครับ เจ้าถิ่นครับคุณบอล มวยขวาครับเฮ้ยแต่สิงห์อ้วมเราแล้วมวยซ้ายครับฝีมือก็สกัดกันนะครับอยู่ในทีม Mister Fight เฮ้ยแต่ว่าทีมภูเก็ตได้เจ้าถิ่นเสียงดังแล้ว เฮ้ย คุณ เป็นทั้งคู่ ถึงจังหวะกันอยู่นะครับ ต่างคนต่างฝีมือนะครับ เออเจ้าทีมสั่งลุยแล้วกองเชียร์เจ้าทีมสั่งลุยแล้ว เออ จิ้มสายไปครับ มาต่างคนต่างได้ต่างคนต่างโดน มาท้ายเกมแล้ว ไม่เสียแรงที่มาเชียร์นะชาวภูเก็ต ถึงจะ
เป็นไงคู่นี้ ตัวตึงภูเก็ตเจอกันไม่ไฟ โคตรเดือดเป็นไงบ้างพี่บอลเป็นไงบ้าง เป็นไงครับ โอ้โหเก่งทั้งคู่เลยครับผมคู่นี้แบบแบบว่าเข้ามั่วไม่ได้ใช่ไหมคู่นี้ เข้าจังหวะมั่วนี่คือโป้งป้างใส่กันเลยนะผมโอ้โหคู่นี้ โคตรเดือดโอเคครับยังไงก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอาชีพป่ะคู่นี้มา เอ๊ะเท่คนตัวไม่ตัง มีไหมมีไหม มีไหมมีไหม มีไหมมีไหมมีไหม
สุดยอดสุดยอด
โอ้พี่บอลสุดจริงพี่บอลสุดจริง
นี่คือภูเก็ตนะสุดยอด
ภูเก็ตผมไม่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้
อ่ะเอาน้ำไปกินด้วยครับพี่บอล อาเก็บตังค์ฝากผมได้ มอบเลยมอบเลยมอบเลย ครับอ่าอ่า คู่เดือด โอ้หวานเจี๊ยบเลย
โอ้ยหวานเจี๊ยบอะไร จะตายเหรอ
โอเคครับ
ผมบอกสบายแล้ว
อยากมีอย่างงี้สักสิบคู่นะ บอกแล้วพี่บอลเอา คนดูเพียบ ขอเสียงให้อินเตอร์หน่อยครับผม